ประเด็นเศรษฐกิจวันนี้มีคำอธิบายจากธนาคารแห่งประเทศไทยกับปัญหาค่าเงินบาทนะครับที่ถูกเชื่อมโยงกับเงินต่างชาติไหลเข้าไทยไม่ทราบที่มา เงินต่างชาติไม่ทราบที่มาทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนสุทธิของดุลชำระเงินหรือ Net Error Commission ซึ่งหลังจากนี้จะเรียกสั้นๆว่า นี โอ นะครับ แบงก์ชาติอธิบายว่าธุรกรรมไม่ว่าจะส่งออกนำเข้าซื้อขายแลกเปลี่ยน หากมีการรายงานธุรกรรมไม่ครบจะถูกบันทึกเป็น นี โอ แต่ นี โอ เกี่ยวข้องกับทุนสีเทาหรือไม่คำตอบคือไม่เสมอไปนะครับเพราะการทำธุรกรรมของคนนั้นซับซ้อนและเป็นไปไม่ได้ที่จะเก็บข้อมูลธุรกรรมได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบงก์ชาติยกตัวอย่างว่าแค่ต่างชาติมาซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งก็เกิด นี โอ แล้วนะครับ นอกจากนี้เงินเทาเงินผิดกฎหมายอาจจะถูกบันทึกธุรกรรมเอาไว้ก็ได้ ยกตัวอย่างครับถ้าต่างชาติเอาเงินเทามาซื้อหุ้นไทย หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกคนไทยได้เงินเทามาเอาไปซื้อทอง ธุรกรรมนั้นใช้เงินผิดกฎหมายครับแต่ธุรกรรมนั้นถูกบันทึกจึงไม่ใช่ นี โอ ครับ
ถ้าเกิดฝรั่งเข้ามาแล้วจับจ่ายใช้สอยในเมืองไทยซื้อหมูปิ้งเราก็หลุดแล้วค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่เราคงเก็บไม่ได้ถามว่าเทาหรือไม่เทางั้นย้อนถามว่าจริงๆแล้วว่าต่อให้เป็นธุรกรรมที่เราเก็บข้อมูลได้ ผ่าน Balance of Payment มันก็สามารถที่จะมีความเทาอยู่ได้เช่นเดียวกันกรรมการท่านหนึ่งมีธุรกิจสีเทาเอาเงินเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทย จะผ่านตัวกลางไม่ผ่านตัวกลาง เงินที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทย ด้วยบริษัทบริษัทนี้หรือผ่านตัวกลางตัวกลางคนนี้ มันจะถูกบันทึกในดุลการชำระเงินแล้วหาที่มาที่ไปได้ด้วยว่ามันคือ portfolio investment แต่ มันเทาไหมคะมันก็อาจจะเทาได้เช่นเดียวกันความเทามันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ใน net error ไม่ใช่ไม่อยากให้มองว่า net error คือความเทาการที่เราไม่เห็นไม่ได้แปลว่าเขาเทา นะคะแต่มันเป็นธุรกรรมอะไรบางอย่างที่อาจจะซับซ้อนจนเกินไปหรือเราอาจจะยังไม่มีข้อมูลหรือยากที่จะเก็บได้ทุกเม็ดเท่านั้นเอง
คำถามต่อมาก็คือ นี โอ ทำให้เกิดเงินบาทแข็งค่าหรือไม่นะครับซึ่งคำตอบจากธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือไม่ใช่นะครับ แบงก์ชาติอธิบายว่าตัวเลข นี โอ ที่ปรากฏในเวลานี้คือข้อมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งส่งผลต่อค่าเงินไปแล้วครับ แต่ว่าเงินบาทแข็งค่าในปัจจุบันนั้นเกิดจากหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์อ่อนค่าดุลบัญชีเดินสะพัดสูงการเมืองในประเทศหรือพฤติกรรมการซื้อทองของคนไทย เกี่ยวข้องอย่างไรไปฟังกันครับ
ตัวธุรกรรมที่เกิดขึ้นเกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ส่วนที่มันสามารถที่จะส่งผลกระทบต่อค่าเงินบาทมันได้ส่งผลกระทบไปตอนที่มันไหลเข้ามาเรา record แล้วนะคะการที่มันถูกจัดเป็น Net Error Omission ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเป็น เงินเพิ่มเติมที่จะไปกดดันค่าเงินบาทนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องแยกจากกันแล้วก็การที่เขาถูกจัดให้เป็น Net Error Omission แปลว่าเราแจกแจงไม่ได้เฉยๆเพราะฉะนั้นจะ Net Error Omission มากน้อยไม่ได้ส่งผลเพิ่มเติมให้กับค่าเงินนะคะ
พฤติกรรมการซื้อขายทองคำของคนไทยนะคะที่คนไทยเนี่ย นิยมลงทุนในทองคำและถ้าเกิดว่าทองคำราคาขึ้นเนี่ยก็จะเกิดการขายทองคำขายทำกำไรร้านทองเนี่ยก็อาจจะต้องไปขายทองคำที่ต่างประเทศและรับดอลลาร์มาและแลกดอลลาร์เป็นเงินบาทเพื่อเอาเงินมาให้ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ในปีนี้เนี่ยราคาราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นสูงขึ้นมากนะคะก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งที่เป็นแรงกดดันทำให้เงินบาทเนี่ยแข็งค่ากว่าสกุลอื่น
ธนาคารแห่งประเทศไทยชี้แจงข้อสังเกตการไหลเงินทุนและธุรกรรมการเงินที่ไม่สามารถเปิดเผยแหล่งที่มาซึ่งหลังปรับปรุงข้อมูลบัญชีดุลการชำระเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามรอบเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลให้ตัวเลขความคลาดเคลื่อนหรือ Net Error Commission ลดลงจาก สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทลงเหลือ สองแสนสามหมื่น ล้านบาท จาก สาม ปัจจัยหลักคือมูลค่านำเข้าลดลงหลังราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวลดลง ข้อมูลการลงทุนโดยตรงของต่างชาติที่สูงขึ้น ตัวเลขการลงทุนจริงถูกสรุปในงบการเงินซึ่งอัปเดตล่าสุดจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า และข้อมูลสินเชื่อการค้าที่เพิ่มขึ้นจากการที่เจ้าหนี้การค้าขยายเวลาการชำระค่าสินค้านำเข้าให้กับภาคเอกชน ตัวเลขค่า นีโอในปัจจุบันอยู่ในระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งต่ำกว่าอีกหลายประเทศในภูมิภาคไม่ได้สูงขึ้นอย่างผิดปกติและไม่ได้สะท้อนว่าเป็นเงินทุนสีเทาที่เข้าประเทศไทยจนเป็นสาเหตุทำให้เงินบาทแข็งค่า อย่างไรก็ตามยอมรับว่าพฤติกรรมการค้าการลงทุนในปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังเร่งศึกษาเพื่อปรับการเก็บสถิติธุรกรรมการเงินให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ